เห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ค่ะ คลิกได้เลย อยู่ตรงนี้เองนะคะ ไม่ต้องอ่านฉบับเต็ม นะคะ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะ มีตัวยื่นออกมาค่ะ โห มันเจ๋งมากเลยอ่ะ คือว่าถ้าเป็นนะคะ Microsoft Edge นะคะ ก็เข้าไปหาที่ตรงนี้ค่ะนะ เช่นเดิมเลยนะคะ คลิกรูปจิ๊กซอว์แล้วก็เข้าไปที่ Get Extension to Microsoft Edge ค่ะ หรือว่า หาส่วนขยายของ Microsoft Edge เท่านั้นเอง ง่ายไหมคะ ถ้าถามคนทำวิจัยค่ะ บอกว่าขั้นตอนไหน นะคะ ที่ใช้ความทรมานกายทรมานใจที่สุดนะคะ นักวิจัยส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าขั้นตอนการทบทวนวรรณกรรมเพื่อให้ได้หัวข้อวิจัยค่ะ หรือทบทวนวรรณกรรมเพื่อเขียนในบทที่2ค่ะ เพราะอะไรต้องอ่าน paper เยอะมาก แล้วหลายๆ paper ก็เป็นภาษาอังกฤษที่อ่านยากใช้ภาษาวิชาการอ่านยากมากๆนะคะ เราต้องอ่านเป็นพันนะคะ อย่างตอนเนเรียนปริญญาเอกนี่อ่านเป็นพันเลย ดังนั้นนักศึกษาปริญญาเอกบางคนใช้เวลาทบทวนวรรณกรรมเพื่อเสนอหัวข้อนะคะ ปี2ปีเลยด้วยซ้ำนะคะนะซึ่งบางทีเนี่ยโอ้โหบางคนบอกความยากเนี่ยไม่เหนือกว่าก็ประมาณเท่ากับตอนที่วิเคราะห์และรายงานผลเลยทีเดียวค่ะ แต่ยุคสมัยนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนในยุคที่มีปัญญาประดิษฐ์ค่ะ วันนี้อาจารย์เนจะมาแนะนำค่ะเคล็ดลับทบทวนวรรณกรรมง่ายแค่โอ้โหดีดนิ้วเลยค่ะ ดีดนิ้วเลยค่ะนะลองทำมาแล้วนะคะ ในคลาสที่สอนนักศึกษาปริญญาเอกค่ะนะคะ แค่โอ้โห นับ1ถึง20ค่ะ มีสรุปวรรณกรรมมาได้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้าใครสนใจนะ1วรรณกรรมลองคิดดูสิคะแค่ครึ่งนาทีก็ได้ข้อสรุปมาแล้วแบบนี้เราจะทบทวนได้กี่วรรณกรรมกันคะดังนั้นต้องไปฟังคลิปนี้กันเลยนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะให้เคล็ดลับเลยค่ะ ที่ยังไม่มีใครเคยบอกเราว่าทบทวนวรรณกรรมง่ายแค่ปลายนิ้วทำอย่างไรค่ะ โอเค ก่อนอื่นก่อนใดนะคะ เช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอนะคะ แนะนำตัวเองนะคะ อาจารย์เนค่ะ Anothai งามวิชัยกิจค่ะ เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมสธ.ค่ะ สอนการตลาด สอนการวิจัยธุรกิจ แล้วก็มีความสนใจเรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการวิจัยค่ะ เพราะเนมีตำราในเรื่องของการวิจัยด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะจะมาพูดถึงหัวข้อเคล็ดลับทบทวนวรรณกรรมง่ายแค่ปลายนิ้ว ถ้าชอบ ถ้าได้ใช้อย่าลืมกดไลค์ค่ะกดแชร์ไปให้คนที่คิดว่าได้ใช้ แล้วสิ่งที่สำคัญค่ะ กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งค่ะ จะได้มาเจออาจารย์เนทุกครั้งค่ะที่มีคลิปใหม่ เพราะว่าขึ้นคลิปได้ไม่สม่ำเสมอ แต่ทุกคลิปปังแน่นอนค่ะ ดังนั้นไม่อยากให้พลาดเลย โอเค วันนี้จะคุยเรื่องเคล็ดลับทบทวนวรรณกรรมง่ายแค่ปลายนิ้วค่ะ สามารถทำตามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพยายามไปอย่างช้าๆนะคะ บอกเลยค่ะว่านี่มีคลิปที่เคยแนะนำเกี่ยวกับ AI ที่ช่วยทบทวนวรรณกรรมนะคะ เป็นสายค้นที่ดีที่สุดแนะนำให้ทุกคนใช้เลย ก็คือ SciSpace ค่ะ เพราะเป็นสายค้นที่แบบเหมือนทำให้เราช่วยทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบมากขึ้น แล้วนอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอนะคะเนยังแนะนำนะคะ แหล่งข้อมูลที่สำคัญที่นอกเหนือจาก Google Scholar ค่ะ นั่นคือใครจำได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเลยค่ะ SemanticScholar ค่ะ ดังนั้นวันนี้อาจารย์เนจะแนะนำวิธีการทบทวนวรรณกรรมนะคะ โดยเอา SciSpace ไปผนวกกับการใช้ SemanticScholar หรือ GoogleScholar ค่ะ แล้วมันง่ายนิดเดียวค่ะนะทำเสียงแบบ ง่ายมากเลยอะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวลองไปดูวิธีสมัครก่อน วิธีการทำให้SciSpace นะคะ มันฝังตัวอยู่ในเว็บเบราว์เซอร์เราก่อนค่ะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะนะว่ามันทำยังไงนะคะ เดี๋ยวจะได้เปิดตัววิธีสมัครให้ดูนะคะ ดังนั้นถ้าหลายท่านยังไม่สมัคร SciSpace นะคะ ไปดูวิธีสมัครในคลิปของ SciSpace ซึ่งได้ทิ้งการ์ดไว้ให้นะคะ แล้วก็พอเราสมัครมี Account SciSpace แล้วนะคะ เราจะไปแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าถ้าเป็น Chrome นะคะ สิ่งที่จะแนะนำนะคะ เดี๋ยวให้เราเข้าไปที่ตัวที่เป็นส่วนขยายของ Chrome ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ส่วนขยายมันจะอยู่มุมขวาบนนะคะของจอ Chrome นะคะ เป็นรูปคล้ายๆกับจิ๊กซอว์ค่ะนะคะ เป็นรูปคล้ายๆกับจิ๊กซอว์โลโก้แบบเขาเรียกอะไรนะ ที่มันต่อจิ๊กซอว์กันให้เป็นภาพอะค่ะนะคะ อยู่ที่มุมขวาเนี่ย เดี๋ยวจะเอาแว่นขยายไปส่องให้ดู นะคะ อยู่มุมขวาเป็นเล็กๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีอยู่ที่มุมขวานะคะ ก็ไปคลิกที่จุด3จุดนะคะ ตรงขวาบนได้เพื่อหาคำว่า extension หรือส่วนต่อขยาย เสร็จแล้วเลือกคำว่า manage extension หรือจัดการส่วนต่อขยายค่ะ คลิกปึ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วจะมาดูนะคะว่าใน account ของเราอ่ะใน account Gmail ของเราเนี่ยมีส่วนขยายอะไรบ้างนะคะ ถ้ายังไงต้องไปคลิกที่ Chrome extension ค่ะนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ Chrome extension เสร็จเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ ให้เลือกนะคะไปที่ช่อง Search ค่ะ ช่อง Search ค้นหาให้พิมพ์คำว่า SciSpace ค่ะ S C I S P A นะคะ ยังพิมพ์ไม่ถึง C E เลยก็ขึ้นแล้วค่ะ SciSpace เป็นรูปกระดาษพับอยู่นะคะ กระดาษพับอยู่ นะ เราคลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปเสร็จนะคะ สิ่งที่แนะนำนะคะ มันจะขึ้นเลยค่ะ มี ตัวคลิกนะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ บอกว่าให้เพิ่มไปใน Chrome add to Chrome เราก็คลิกเพิ่มไปเลยค่ะ นะคะ คลิกเพิ่มไปเลย ถ้าใครมีตัว extension หลายตัวแนะนำว่าต้องไปปักหมุดไว้ด้วยนะคะ ไปปักหมุดให้ extension ตัวนี้มันทำงานอยู่ช่วงต้นตลอด นะคะ เนื่องจากของอาจารย์เนะนะคะ ต้องล็อกอินนะคะ เข้า SciSpace ด้วยนะคะ โดยใช้ Google Account นะคะ ก็ทำการล็อกอินค่ะ นะคะ โดยใช้ Google Password นี่แหละล็อกอิน เพราะนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Chrome ตัวใหม่ที่อาจจะยังจำอาจารย์เนะไม่ได้นะคะ ก็ล็อกอินไปเลย แล้วอาจจะมี2 step นิดนึงนะคะ ต้องไปเช็คกด yes ในมือถือด้วยนะคะ เพื่อให้รู้ว่านี่คืออาจารย์เนใช้แน่ๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมี2 step ในการตรวจสอบ นะเพื่อทำให้ SciSpace เนี่ยมันล็อกอินเป็นชื่ออาจารย์เนนะคะ แล้วตัว Chrome ก็เป็นชื่ออาจารย์เนเหมือนกันนะ ดังนั้นก็ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยว SciSpace จะปรากฏอยู่นะคะ ซึ่งใครจำโลโก้ SciSpace ไว้ได้เลยนะคะ โลโก้เป็นแบบนี้นะคะ รูปกระดาษพับนะคะ สีฟ้าสีส้มเนี่ยค่ะ นะเดี๋ยวเราจะเห็นค่ะ เวลาเราค้นหาทบทวนวรรณกรรมมันจะขึ้นมาเลย มันจะฝังเข้าไปเลยค่ะใน Google Scholar กับ Semantic Scholar เดี๋ยวฝังในรูปแบบไหน เดี๋ยวให้พวกเราดูค่ะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยกับ paper ได้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญกระซิบบอกเราเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญมากตอนนี้ SciSpace รองรับภาษาไทยแล้วนะเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เอามาใช้เถอะนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ SciSpace ขึ้นแล้วค่ะ คลิกดูมันก็จะขึ้นนะคะ สามารถคุยกับ SciSpace ได้เลย แต่อาจารย์นี่จะไม่คุยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ Google Scholar แล้วคุยดีกว่า นะคะ เดี๋ยวหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดู Edge ก่อนนะคะ ถ้าสำหรับ Edge จะเข้ายังไง นะ เพราะหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ Google Chrome เนาะอาจจะใช้ Edge นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยว่า Edge เข้ายังไงนะ stop ไว้ตรงนี้ก่อน นะคะ Edge นะคะสำหรับ Microsoft Edge นะคะ Microsoft Edge วิธีทำ SciSpace นะคะ ก็ ให้คลิกไปที่ extension เหมือนกัน คือถ้าของ Chrome มันจะเป็น Chrome Web Store อย่างนี้นะคะ อยู่ใน extension นะคะ เดี๋ยวไปดูของ Edge กันค่ะ นี่ของ Chrome นะคะ เดี๋ยวไปดูของ Edge กัน ว่าของ Edge หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะของ Edge ของ Edge เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นไปหานะคะ รูปจิ๊กซอว์นี่นะคะ รูปจิ๊กซอว์อยู่ตรงนี้นะนี่อาจารย์ชี้ให้ดูรูปจิ๊กซอว์นี่นะคะนะจิ๊กซอว์มันจะเว้าแหว่งกว่าของ Chrome หน่อยนะคะ หรือไปที่จุด 3 จุดก็ได้นะคะ จุด 3 จุดของเขาจะเป็นแนวนอนนะคะ เพื่อหา extension เสร็จแล้วพอเราคลิกได้ extension เดี๋ยวลองคลิกให้ดูอีกทีนึงนี่นะคะ ก็เลือก manage extension เหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะกับ Chrome เลยค่ะ นะคะ แล้วพอได้ extension มาตรงนี้ปุ๊บนะคะ เช่นเดียวกับ Chrome เลยค่ะ มาที่ลิงก์ตรงนี้ค่ะ active link ตรงนี้นะคะ เพิ่มส่วนขยายของ Microsoft Edge นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ นะคะ พอพิมพ์เสร็จนะคะ มันจะเข้าไปที่ Microsoft Store ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะนี้ขยายให้ดูนะคะ Microsoft Store เสร็จนะคะ ก็พิมพ์หาคำเดิมเลยค่ะ ทุกคนจำได้ไหมเอ่ย SciSpace ค่ะ หาเลย นะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าอาจารย์ได้ add เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ add เข้าไปเลยค่ะ get เข้าไปเลยเนาะแต่บังเอิญอาจารย์ได้เอาเข้าไปแล้วเลยไม่มีนะคะ ดังนั้น Edge ทำแบบเดียวกัน พอได้กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเข้า GoogleScholar ค่ะ เป็น Google ของงานวิชาการของพวกเราที่ทุกคนต้องใช้แน่นอน นักวิจัยต้องใช้แน่นอนนะคะ เราก็ไปพิมพ์หา GoogleScholar ได้เลยค่ะ นี่นะคะ มาแล้วค่ะ GoogleScholar นี่ค่ะ นะคะแล้วอาจารย์นี้ใช้ตัวแปรตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Influencer Ethics เหมือนเดิมนะคะ จรรยาบรรณของผู้มีอิทธิพล นะคะเสร็จแล้ว paper จะขึ้นมาค่ะ paper จะขึ้นมาแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แน่นอนถ้าใครฟังการเปรียบเทียบ SemanticScholar GoogleScholar อาจารย์จะบอก GoogleScholar จะมาตามคำเป๊ะๆเลย เป็น Keyword Search แล้วก็จะหาอันที่มี paper เต็มให้เรา นะคะ ดังนั้นนี่คือ paper แรกที่มันขึ้นมา จะได้คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะขึ้นนะ นี่ให้ดูค่ะ นี่ Chat with Paper ให้เลย นะคะ Chat with Paper ให้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สามารถคุยกับ paper ได้เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะคะ มันขึ้นตอนไหนบ้าง นี่นะคะ มันจะขึ้นตอนที่เราคลิกเข้าหา paper นะคะ นะ หรือนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ย ตั้งแต่ตรง paper เลยค่ะเนี่ย นะคะ มันจะมีตัวนี้ซ่อนอยู่ข้างใต้แล้วค่ะ ถ้าเรามี extension เห็นไหมคะ ดังนั้นเราจะเลือกคลิกที่ paper ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกคลิกตรง chat with paper ก็ได้ มันก็จะทำงานค่ะ SciSpace ก็จะทำงานเลย นะคะ ดังนั้นพอ SciSpace ทำงานเสร็จนะคะ นะสิ่งที่อาจารย์แนะนำแล้วก็แอบกระซิบบอกคือ SciSpace มีภาษาไทยแล้ว ให้มาเลือกที่ตรงนี้ค่ะนะ ให้มาเลือกนะนี่คือหน้าจอ SciSpace ค่ะ นะเดี๋ยวอาจารย์นี่ขยายก่อน นะคะนี่เห็นไหมคะ paper มันจะมีความนะหลายหน้าหลายหน้า เราอยากจะทบทวนวรรณกรรมแค่ปลายนิ้วนะคะ ในเวลาอันรวดเร็วนะให้มาเลือกภาษาก่อนค่ะ นะคะ เลือกภาษามุมนี้เลยนะคะ เลือกภาษาตรงนี้ นะให้เป็นภาษาไทยค่ะ เห็นไหมคะ มันรองรับภาษาไทยแล้ว นะดีมากๆเลยรองรับภาษาไทยแล้ว แล้วก็พิมพ์เลยค่ะนะโดยที่ prompt ที่อาจารย์ใช้คือช่วยสรุปใจความสำคัญนะคะของ paper นี้ไม่ต้อง attach paper ไม่ต้องอะไรเลย นี่คือความสะดวก นะนี่คือความปังมาก แล้วก็บอกเลยค่ะว่าขอให้ใส่ นะ ความเป็นมาของ paper นี้ด้วยนะคะ กระบวนการวิธีวิจัยนะบอกเขาไปเลยผลที่ได้นะคะ และแน่นอนถ้าเราทบทวนวรรณกรรมเพื่อหาหัวข้อการวิจัย เราต้องอยากได้ข้อเสนอแนะในการวิจัยต่อไปนะคะ นี่คือ prompt ที่ใช้นะคะนี่ โอเค พริบตาเดียวค่ะ <laughs> เหมือนธานอสดีดนิ้วนะ มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะอาจารย์ได้ถึงบอกว่านับ1ถึง5เนี่ย ลูกศิษย์ได้บทสรุปมาอ่านให้อาจารย์ได้ฟังแน่นอน ซึ่งมันมี reference มีอะไรมาด้วยนะคะ ตามสไตล์ของ SciSpace เนาะ เราก็อ่านได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนมันตรงอยู่แล้ว มันตรงอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะ ถ้าใครใช้ SciSpace อยู่แล้วเอามาผนวกกับ GoogleScholar ได้เลยนะแล้วยังถามต่อไปได้เรื่อยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะนะ นะอาจารย์นี้เปลี่ยนไปใช้ SemanticScholar บ้างนะคะ SemanticScholar คือตัว Search งานวิชาการที่ใช้ AI เป็นตัว Search นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ซึ่งมันฟรี มันฟรีแล้วมันดีมากนะคะ ความดีของ SemanticScholar คือมันคัดกรองเอา paper ที่คุณภาพดีมาให้เราอ่าน นะคะ ดูสิคะว่ามันจะมี SciSpace ให้เราด้วยไหม นะ โหลดมาเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ ตัวแปรที่ใช้คือ Influencer Ethics เหมือนเดิม นะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าผลเป็นยังไง เป็นคนละ paper กับ Google Scholar ค่ะ นะคะ เป็นคนละ paper กัน มาจาก paper Business Psychology ซึ่งมี citation ตั้ง 80นะ อ่ะเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูค่ะ นะปีก็ปีใหม่พอสมควรนะคะ 2019 นะ citation เยอะเลย นะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม Chat with Paper เห็นไหมคะ มีเหมือน Google Scholar เลย ดังนั้นเราสามารถใช้กระดาษพับหรือ SciSpace ได้เหมือนกัน คลิกตึ้งไปเลยค่ะ โดยไม่ต้องเปิด PDF เลยก็ได้นะเราก็เช่นเดิมค่ะ อาจารย์ได้สั่ง prompt เหมือนเดิม นะคะนะสั่งด้วยคำสั่งหรือคำถามก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้สั่งด้วยคำสั่งเลยค่ะ สรุป paper นะคะ นะ paper นี้นะคะเช่นเดิมค่ะนะคะ สั่ง prompt สั่งให้ละเอียดค่ะ ยิ่งคุณสั่งได้ละเอียดเท่าไหร่ งานยิ่งออกมาได้ละเอียดเท่านั้น ถ้าใครไม่สั่งละเอียดนะคะ ว่ามันให้อยากให้ค้นอะไรบ้างนะคะเขาก็จะใส่มาแค่หนึ่ง paragraph เท่านั้นเองค่ะ สรุปมาแค่สั้นๆเอง แต่แน่นอนเราอยากจะทบทวนวรรณกรรมเพื่อหาหัวข้อการวิจัยนะคะ ดังนั้นเราอยากรู้กระบวนการศึกษาของเขา อยากรู้ผลที่ได้ แล้วอยากรู้ข้อเสนอแนะที่เขาให้ในการวิจัยต่อไป นะคะ ดังนั้นเราใส่ให้ละเอียดไปเลยค่ะ ระบุความยาวก็ยังได้นะคะนะแล้วก็แน่นอนอย่าลืมเปลี่ยนภาษาค่ะนะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เสร็จปุ๊บปั๊บดูนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่เอง โอ้โห กระพริบตาสองทีมาแล้วค่ะ <laughs> นะนี่ค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะส่งมาตามหัวข้อที่เราอยากรู้ นี่คือการใช้ Add in SciSpace ค่ะ เป็นเคล็ดลับที่พวกเราต้องใช้กันนะคะ เพราะมันทำให้เราทำงานเร็วขึ้น แทนที่จะต้องเปิด PDF อ่านนะคะ ซึ่งมีความยาวอยู่พอสมควรนะคะ หรือแทนที่จะต้องนั่งอ่านไปเรื่อยๆ ทีละย่อหน้านะคะ ให้เขาสรุปก่อน แล้วเราค่อยไปอ่านข้างในทีหลัง อันนี้ชีวิตง่ายขึ้น ง่ายขึ้นทันตาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆเองแค่ทำ extension น่ะ คุณก็สามารถได้ประโยชน์ตรงนี้ละ นะคะ แล้ว SemanticScholar ที่อาจารย์เชียร์นักเชียร์หนาก็เพราะว่างานเขาเป็นระเบียบ นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าไปดู citation ก็จะโชว์เป็นกราฟด้วย คือบอก 2 มิติเลยทั้งจำนวนแล้วก็ปีที่ citation แล้วก็ยังอ้างอิงได้เหมือน Google Scholar แต่เป็นระเบียบกว่า นะคะ แม่นยำกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ MLA APA Chicago นะคะ Copy ไปใช้ได้เลย ลิงก์กับ EndNote ได้เลย ดังนั้นน่าใช้จริงๆนะคะ แล้วพอบวกกับ SciSpace เข้าไปนี่คือสุดยอดนะ อันนี้ฝากไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ อาจารย์นี้ยังรู้สึกว่าเราก็คิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็รู้ ปรากฏว่าลูกศิษย์ชอบกันมากค่ะเลยอดไม่ได้ต้องมาทำคลิปให้พวกเรานะคะ อย่าลืมไปทำนะคะ Manage Extension ค่ะ แล้วต่อไปนี้งานทบทวนวรรณกรรมคุณจะเบาสบายนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เชียร์อาจารย์เนมาทีค่ะ จะได้รู้ว่าพวกคุณใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเคล็ดลับง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ แต่ทำให้งานวิจัยเราง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ